สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฝันว่า Channel ช่องที่พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยฝันเห็นราชินีกันไหมฮะ แค่ได้ยินคำนี้ก็รู้สึกสง่างามแล้ว แต่ในฝันหมายความว่าอะไรกันแน่ คลิปนี้เราจะคุยกันยาวหน่อยครับ เพราะผมจะชวนคุยถึงเรื่องทำไมเราฝันเห็นราชินี แล้วก็จะแปลความฝันแบบเจาะลึกอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ แบบเลยครับ ฟังกันชิวๆได้ หรือจะฟังก่อนนอนก็ยังได้ครับ อันดับแรกเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนเลย ทำไมเราถึงฝันเห็นราชินี บางทีเราอาจจะเพิ่งดูซีรีส์เกี่ยวกับราชวงศ์หรือเห็นข่าวเจ้าหญิงในชีวิตจริง ภาพจำพวกนี้จึงอาจเข้ามาแทรกในฝันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ อีกมุมหนึ่ง การฝันถึงราชินีอาจสะท้อนถึงความรู้สึกอยากได้รับการยอมรับ หรือบางทีเรากำลังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า อยากให้คนรอบข้างมองเห็นว่าเราสำคัญ หรือบางครั้งก็แปลว่าเราอยู่ในช่วงที่กำลังแบกรับความรู้สึกรับผิดชอบ เหมือนเป็นผู้นำหรือคนกลางในบางสถานการณ์ ดังนั้นราชินีในฝันบางทีอาจไม่ใช่ใครอื่นเลยครับ จึงเป็นตัวเราเองที่กำลังเข้มแข็งขึ้น กล้าขึ้น แม้ภายนอกเราจะดูนิ่งๆ แต่ในใจอาจกำลังจัดระเบียบชีวิตบางอย่างอยู่ก็ได้ โอเคครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องความฝันแบบย่อย จะยองผมจะลองยกตัวอย่างมา ยี่สิบ แบบที่คนชอบฝันเกี่ยวกับราชินี แล้วเรามาดูกันว่าฝันแบบไหนแปลว่าอะไร และคุณเคยฝันแบบไหน แล้วมันตรงกับที่คุณฝันและคุณรู้สึกไหมนะครับ ฝันแรกก็คือฝันเห็นราชินีเดินเข้ามาหาเรา มักจะหมายถึงคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หรือเจ้านาย ฝันที่สอง ฝันว่าตัวเองเป็นราชินีในเทพนิยายเอง ความฝันเนี้ยแปลว่าคุณเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีภาวะผู้นำที่โดดเด่น ฝันที่สามคือ ฝันเห็นราชินียิ้มให้เรา แปลว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่าง ฝันที่สี่ ฝันเห็นราชินีร้องไห้ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องความรู้สึก หรือความเครียดที่คุณเก็บเอาไว้คนเดียว ฝันที่ห้า ถ้าคุณฝันว่ากำลังคุยกับพระราชินีอยู่ ช่วงนี้คุณมีแรงบันดาลใจหรือกำลังมีใครบางคนให้คำแนะนำที่ดีแก่คุณอยู่ ฝันที่หก ฝันเห็นราชินีในชุดสีขาว ฝันนี้มักจะหมายถึงความสงบในใจ หรือการให้อภัยบางอย่าง เลยเลยอยู่ในรูปแบบของสีขาว และฝันที่เจ็ด ถ้าคุณฝันเห็นราชินีอยู่ในชุดสีดำ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ หรือว่าวางมือจากอะไรบางอย่างครับผม ฝันที่แปด ถ้าฝันว่าได้จับมือกับราชินี ฝันนี้เป็นสัญญาณของความร่วมมือ หรือได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่กับคนสำคัญ ฝันที่เก้า ฝันว่าคุณโดนราชินีตำหนิ ฝันนี้อาจจะแปลว่าคุณกำลังรู้สึกผิดอยู่ หรือกำลังกลัวความผิดพลาดในอดีตที่ตามมาหลอกหลอน ฝันที่สิบ ฝันว่าคุณได้นั่งใกล้กับราชินี ฝันนี้แปลว่าคุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายบางอย่างในชีวิตถึงขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆกับราชินี ส่วนฝันที่สิบเอ็ด คือ คุณฝันเห็นราชินีเดินบนบันได ฝันนี้แปลว่าชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่สูงขึ้น ดีขึ้น มันถึงสง่างามขึ้น ส่วนฝันที่สิบสอง ฝันเห็นว่าราชินีทรงม้า ราชินีกำลังนั่งม้าอยู่ ฝันนี้ตัวคุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้ความกล้า คุณถึงฝันเห็นราชินีขึ้นไปบนม้าที่บางตัวอาจจะมีความพยศ หรือว่าต้องใช้ความสามารถที่สูงขึ้น ฝันที่สิบสาม ฝันว่าได้ถวายของให้ราชินี เป็นความรู้สึกของการเคารพหรืออยากตอบแทนใครบางคน ฝันที่สิบสี่ ฝันว่าเห็นพระราชินีในข่าว ฝันนี้คุณอาจรู้สึกว่าเรื่องส่วนตัวของคุณกำลังถูกคนจับตามอง ถูกเพื่อนร่วมงานถูกสังคมจับตามอง ฝันที่สิบห้า ฝันว่าไปเยี่ยมวังของพระราชินี แปลว่าคุณกำลังค้นหาความสงบ หรือคำตอบในใจของตัวเอง ตัวเองอยู่ ฝันที่สิบหก ฝันว่าได้ปกป้องราชินีจากอันตราย แปลว่าคุณมีสัญชาตญาณของผู้ปกป้อง คุณกำลังห่วงใยคนรอบข้างอยู่ ฝันที่สิบเจ็ด ฝันว่าได้รับพระพระราชทานของจากราชินี แปลว่าช่วงนี้คุณอาจกำลังได้รับความช่วยเหลือจากคนมีอำนาจ คุณเลยเก็บมาฝันแบบนี้ ฝันที่สิบแปด ฝันเห็นพระราชินีเสียชีวิต ฝันเห็นพระราชินีสวรรคต มักจะหมายถึงการสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่างในชีวิต คุณจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ ฝันว่าฝันที่สิบเก้าฝันว่าโดนราชินีมองมาที่คุณแบบมองแรงมองแบบแรงๆฝันเนี้ยมักจะแปลว่าคุณกำลังรู้สึกกดดันจากคนที่มีอำนาจมากกว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ และฝันที่ยี่สิบฝันว่าเห็นราชินีอยู่ในงานเลี้ยงที่หรูหรา แปลว่าคุณกำลังมีช่วงชีวิตที่ดีมีช่วงเวลาที่ดีหรือใกล้จะได้รับความสุขในเรื่องส่วนตัวครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวความฝันที่เกี่ยวข้องกับราชินี เพื่อนๆเคยฝันคล้ายๆกันแบบนี้ไหมครับเล่าให้ผมฟังได้ผมชอบอ่านคอมเมนต์และผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับช่องฝันว่า Channel ช่องที่พูดถึงความฝันแบบสบายๆเหมือนกำลังเล่าให้เพื่อนฟังสวัสดีครับ